บทที่ 5448 เมื่อเห็นเย่เฉินยืนอยู่ที่ประตูด้วยความงุนงงหลิวม่านชงก็อดไม่ได้ที่จะถามว่าคุณเย่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ หลังจากเขาตามบริกรไปที่ประตูเขาก็มองดูกระดิ่งเล็กๆที่แขวนอยู่บนประตูบานเลื่อนเป็นพิเศษด้วยความสนใจ และเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจ หากในอนาคตองค์กรกอบกู้หมิงส่งท่านเอิลมายังจินหลิงจริงๆเขาก็ต้องทำระฆังที่สามารถเตือนภัยตัวเองได้หลังจากไปนั่งโต๊ะกับหลิวม่านชงแล้วเขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือออกมาและส่งข้อความถึงจางเอ้อเหมาซึ่งเดิมเคยขายของเก่าอยู่ที่ถนนโบราณ โดยขอให้ไปพบตัวเองที่วิลล่าระดับกลางในโรงแรมบ่อน้ำพุร้อนตอนเที่ยงวันพรุ่งนี้ ก่อนหน้านี้จางเอ้อเหมาเริ่มติดตามหงห้าในฐานะกุนซือที่ปรึกษาทางการรบด้วยพรสวรรค์ระดับอัจฉริยะหัวหมอและเขาก็ทำได้ดีมากเขาจัดระเบียบธุรกิจ และบุคลากรของหงห้าใหม่และการจัดการของเขาทำให้รายได้ก็ดีขึ้นมากตอนนี้หงห้าใช้เวลาส่วนใหญ่ในโรงแรมบ่อน้ำพุร้อนและกิจการส่วนใหญ่ได้ส่งมอบให้กับจางเอ้อเหมาดูแล เย่เฉินต้องการให้จางเอ้อเหมาดำเนินการตามความคิดของเขาว่าในสถานการณ์นี้จะแก้ไขยังไงบ้าง ในเวลานี้หลิวม่านชงยังคงอายเล็กน้อยและดูระมัดระวังไม่เป็นธรรมชาติต่อหน้าเย่เฉินหลังจากสั่งอาหารแบบสบายๆเธอเริ่มพูดกับเย่เฉินว่าคุณเย่ฉันขอโทษจริงๆเดิมทีฉันควรบอกคุณล่วงหน้าเกี่ยวกับการมาที่จินหลิง ด้วยสีหน้าท่าทางที่ลำบากใจของเธอเย่เฉินยังสามารถเข้าใจถึงความรู้สึกสูญเสียเขาจึงยิ้มและพูดว่าทำไมจะต้องมาขอโทษผมด้วยล่ะ เรื่องเซอร์ไพรส์แบบนี้มันจะต้องยินดีมากกว่าไม่ใช่เหรอเมื่อได้ยินเช่นนี้หลิวม่านชงไม่สามารถซ่อนความสุขของเธอเอาไว้ได้และถามว่าจริงเหรอ คุณคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอคะใช่แล้วแม้ว่าสิ่งที่เย่เฉินพูดจะขัดกับความต้องการของเขาแต่เขาก็รู้ดีว่าหลิวม่านชงได้มาไกลมากแล้ว และเขาไม่สามารถหักหานน้ำใจเธอได้ ไม่เช่นนั้นมันก็จะเป็นหายนะครั้งใหญ่สำหรับเธอ และมันจะทำให้ชีวิตในอนาคตที่จินหลิงของเธอทุกๆวันที่ผ่านให้รู้สึกเหมือนมันนานนับปีและยังไงก็ตามเขาเพียงแค่แสดงความประหลาดใจเล็กน้อยเท่านั้นซึ่งเพียงพอที่จะบรรเทาความลำบากใจและความสับสนในใจของหลิวม่านชงได้แล้ว เป็นจริงตามที่เย่เฉินคาดไว้หลังจากนางได้ยินคำตอบยืนยันของเขาความอัดอั้นตันใจความหดหู่ใจรวมไปถึงหนทางที่มืดมนในคืนที่มืดมิด จู่ๆก็มีลำแสงหนึ่งพุ่งทะลุผ่านเมฆหมอกที่หนาทึบทันที เผยให้เห็นแสงจันทร์ที่งดงามไม่เพียงแต่เธอรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นเท่านั้น แต่รอยยิ้มที่มีความสุขก็พลันปรากฏขึ้นบนใบหน้าของนางด้วยทันที เธอมองไปที่เย่เฉินและกระซิบอย่างเขินอายเล็กน้อยเดิมทีฉันเกรงว่าเมื่อฉันมาจินหลิงโดยไม่ทักทายคุณก่อนมันจะทำให้คุณลำบากใจ ไม่เย่เฉินโบกมือโดยไม่คิดพลางกล่าวว่า เราต่างก็เป็นเพื่อนกันและเมื่อครั้งที่ผมไปเกาะฮ่องกงคุณก็ยังดูแล take care ผมเป็นอย่างดี และตอนนี้คุณสามารถมาพัฒนาในวิชาชีพตัวเองที่จินหลิงได้แน่นอนว่าผมต้องมีความสุขมากอยู่แล้ว หากในอนาคตที่จินหลิงคุณต้องการความช่วยเหลือใดๆจากผมได้โปรดอย่าได้เกรงใจผมนะครับ หลิวม่านชงดีใจมากถึงมากที่สุดเธอพยักหน้าซ้ำๆแบบไม่รู้จบพูดว่าอะโอเค ฉันเข้าใจแล้ว กล่าวจบเย่เฉินยิ้มเล็กน้อยจากนั้นจงใจแซงทำเป็นนึกถึงบางสิ่งในทันใด และถามว่าระหว่างคุณกับหลินเสี่ยวหวานที่ผมเห็นในหอพักตอนเที่ยง ความสัมพันธ์พวกคุณเป็นอย่างไร แล้วไม่ทราบว่าคุณรู้จักกันกับเธอได้ยังไงเหรอครับ หลิวม่านชงพูดตามจริงว่าเสี่ยวหวานเป็นหลานสาวเพื่อนรักของคุณปู่ชิว เดิมทีเธออยู่ต่างประเทศเป็นเชื้อสายจีนที่อาศัยอยู่ในมาเลเซีย และในปีนี้เธอจะมาเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยจินหลิง จากนั้นหลิวม่านชงก็ถามอีกครั้งว่า ยังไงก็ตามฉันได้ยินจากเสี่ยวหวานว่าคุณเป็นญาติกับเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ของเธอหรือคะ ใช่ครับ เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า น้องสาวของผมคนหนึ่งบังเอิญเรียนที่มหาวิทยาลัยจินหลิงในปีนี้ และผมเองก็นึกไม่ถึงว่าพวกนางจะอยู่หอพักเดียวกันและวิชาเอกเดียวกันอีกต่างหาก นั่นช่างเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆเลยนะคะ หลิวม่านชงอุทาน เดิมทีฉันต้องการรอสักพักให้อะไรต่างๆในมหาวิทยาลัยจินหลิงเข้าที่เข้าทางซะก่อน แล้วจึงจะหาโอกาสบอกคุณเย่ว่าฉันมาที่จินหลิงแล้วนะ แต่วันนี้ฉันก็นึกไม่ถึงว่าเมื่อไปตามหาเสี่ยวหวานที่หอพักเธอ และจู่ๆฉันจะได้พบคุณกระทันหันมันช่างเป็นลิขิตจริงๆ อ๋อ จริงสิ เย่เฉินยิ้มพูดเบี่ยงประเด็นพลางแซงถามเธอทำเป็นสงสัย ยังไงก็ตามหลังจากที่ผมออกมาตอนเที่ยงพวกคุณไปไหนกันต่อ หลิวม่านชงพูดว่า เดิมทีฉันอยากชวนเสี่ยวหวานไปทานข้าวด้วยกัน แต่ดูเหมือนเธอจะไม่ค่อยสบายใจหรือเป็นอะไรสักอย่าง เธอเอาแต่บอกว่าเธอปวดหัวหลังจากพักผ่อนในหอพักเป็นเวลาสักพักใหญ่ แต่อาการของเธอก็ไม่ดีขึ้นหลังจากนั้นฉันจึงขอให้พี่สาวซีอานพาเธอไป จากนั้นหลิวม่านชงอธิบายว่า ใช่แล้วพี่สาวซีอานเป็นแม่บ้านประจำคฤหาสน์ซีจินในจินหลิงของคุณปู่ชิว เสี่ยวหวานก็อาศัยอยู่ที่นี่คุณปู่ชิวให้พี่สาวซีอานคอยดูแลเธอในชีวิตประจำวัน เย่เฉินผงะเล็กน้อยเมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้ และทันใดนั้นก็ตระหนักได้ว่าสาเหตุที่หลินหว่านเอ๋อปวดหัวอาจเป็นเพราะในตอนเที่ยง เขาได้ฉีดพลังงานเรกิเข้าไปในสมองของเธอมากเกินไป และหลังจากที่สะกดจิตเธอแล้วยังได้ถามคำถามรบกวนจิตใจเธอมากมายเกินไปอีกด้วย บทที่ 5449 เหตุผลที่เขาฉีดพลังงานเรกิมากเกินไป ก็เพราะเย่เฉินรู้สึกแปลกๆเมื่อตอนเห็นเธอและยังรู้สึกเหมือนอีกฝ่ายปิดบังบางอย่างไว้ ด้วยความที่ไม่มั่นใจก็เลยจำเป็นต้องถ่ายเทพลังงานเรกิเยอะไปหน่อย เมื่อคิดถึงตอนนี้สำหรับเด็กสาวอายุ 18 ปีเจออัดฉีดเรกิเข้าไปในสมองของเธอมากเกินไป ซึ่งต้องสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงให้กับร่างกายของเธอ และอาการปวดหัวและความรู้สึกไม่สบายจะคงอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง จากนั้นก็จะหายไปเอง เย่เฉินรู้สึกละอายใจอยู่ครู่หนึ่งเช่นกัน รู้สึกว่าเมื่อเขาเห็นหลินหว่านเอ๋อตอนแรก ตัวเองนึกว่าเธอกำลังเสแสร้งแสดงออกมากเกินไปทำให้เขาก็แสดงออกด้วยท่าทีที่รุนแรงไปชั่วขณะ โชคดีที่สถานการณ์นี้จะไม่สร้างความเสียหายใดๆให้กับเธอหากอาการปวดหัวรุนแรงก็ควรพักสักครู่ เดี๋ยวก็หายเอง ในเวลาเดียวกัน ในคฤหาสน์ซีจิน หลินหว่านเอ๋อที่หน้าซีดเผือกเพิ่งลืมตาขึ้น พี่สาวซีอานที่เฝ้าดูอยู่ข้างๆรีบถามด้วยความเป็นห่วง คุณหนูหลินรู้สึกอย่างไรบ้าง หลินหว่านเอ๋อรู้สึกว่าหัวของเธอหมุนและความรู้สึกอยากอาเจียนอย่างรุนแรงกำลังกระตุ้นให้ท้องของเธอปั่นป่วน พี่สาวซีอานเห็นว่าเธอกำลังจะอาเจียน จึงรีบหยิบถังขยะมาวางไว้ข้างหน้าหลินหว่านเอ๋อ ทันทีที่วางเธอก็อ้วกพ่นน้ำที่เป็นกรดออกมาด้วยเสียงเอื้อก จากที่เธอทานข้าวตั้งแต่6 โมงเช้า หลังจากนั้นเธอยังไม่ได้ดื่มน้ำเลยสักหยดเป็นเวลา 12 ชั่วโมงแล้ว และสิ่งที่เธออาเจียนออกมาก็คือกรดในกระเพาะเกือบทั้งหมด ส่วนคอและหลอดอาหารก็ออกอาการแสบร้อนทั้งเจ็บปวดมาก พี่สาวซีอานเช็ดปากให้เธอรีบนำน้ำอุ่นใส่แก้วมาล้างปากแล้วช่วยยกแก้วให้เธอดื่มนิดหน่อย ทันใดนั้นหลินหว่านเอ๋อก็รู้สึกค่อยยังชั่ว เธอพยายามลุกขึ้นนั่งสมองของเธอรู้สึกราวกับว่ามันกำลังจะระเบิดด้วยความเจ็บปวดอย่างรุนแรง เธออดทนต่อความเจ็บปวดและถามพี่สาวซีอานว่ากี่โมงแล้ว ซีอานรีบพูดว่าเรียนคุณหนูหลินตอนนี้เวลา 18:40 น.แล้ว หลินหว่านเอ๋อพยักหน้าเบาๆและถามเธอว่าคุณไม่ได้บอกคนอื่นเกี่ยวกับอาการไม่สบายของฉันใช่ไหม ซีอานรีบพูดว่าคุณหนูบอกฉันว่าอย่าบอกใครฉันเลยไม่บอกใครและฉันก็ช่วยคุณหนูกลับบ้านเองด้วย และหลังจากพาคุณหนูเข้าไปในห้องคุณหนูก็ยังหลับอยู่เลย ดังนั้นฉันจึงอยู่กับคุณหนูตลอดเวลา นายท่านชิวของเราและเหล่าจางต่างก็มาถามและฉันก็ทำตามความปรารถนาของคุณหนู และบอกพวกเขาว่าคุณหนูต้องการพักผ่อนเท่านั้น ดีมาก หลินหว่านเอ๋อพยักหน้าอย่างอ่อนแรงและพูดว่าหลังจากขึ้นรถในตอนเที่ยงฉันเกือบจะหมดสติขอบคุณพี่สาวซีอาน ซีอานพูดด้วยความเคารพ คุณหนูหลินคุณก็กล่าวเกินไปแล้ว พูดแล้วเธอก็ถามหลินหว่านเอ๋อว่าคุณหนูหลินคุณไม่ได้กินข้าวมาทั้งวันอยากให้ฉันเตรียมอะไรให้คุณบ้างไหมคะ ถ้างั้นหลินหว่านเอ๋อรู้สึกว่าท้องของเธอว่างเปล่าจริงๆหัวใจก็สั่นและอ่อนแรงเนื่องจากความหิว ดังนั้นเธอจึงพูดว่าขอบคุณพี่สาวซีอานงั้นช่วยฉันเติมบ่อน้ำพุร้อนในสวนไว้ด้วยนะคะ หลังจากทานข้าวแล้วฉันอยากจะแช่ตัวสักครู่ โอเคค่ะคุณหนูหลิน งั้นคุณหนูหลินพักสักครู่รอก่อนนะคะขอฉันไปเตรียมอาหารและเตรียมอ่างน้ำพุร้อนให้คุณก่อน หลังจากพูดจบซีอานก็โค้งคำนับและจากไป ปล่อยให้หลินหว่านเอ๋อเอนกายอยู่ข้างเตียงด้วยความงุนงง เมื่อนึกถึงประสบการณ์ที่เย่เฉินเปิดสารซักถามซ้ำแล้วซ้ำเล่าในตอนเที่ยง หลินหว่านเอ๋อก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะอย่างช่วยไม่ได้ และพึมพำกับตัวเองว่าเย่เฉินเอ๋ยเย่เฉิน ฉันไม่รู้ว่าฉันในวันนี้ได้ผ่านการทดลองของคุณแล้วหรือยัง